หนุ่ม ศรรามขอโทษไม่รับสาย แฟนคลับแห่ให้กำลังใจ เรียกว่าติดตามชีวิตคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวกันมาเป็นระยะ หลังจากนักแสดงมากฝีมืออย่างหนุ่ม ศรราม เทพพิทักษ์ออกมาประกาศว่าได้หย่าขาดจากอดีตภรรยาติ๊ก บิ๊กบราเธอร์พร้อมแจ้งสาเหตุที่เลิกกับอดีตภรรยาและสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกสาวล่าสุดนักแสดงหนุ่ม ศรรามได้โพสต์คลิปตนเองระหว่างอยู่กับลูกสาวพร้อมเขียนแคปชั่นว่าผมกับลูกกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้รับโทรศัพท์เลยถ้าใครที่อยากจะติดต่องานสามารถฝากข้อความทาง SMS หรือ DM มาใน IG ได้นะครับเดี๋ยวผมติดต่อกลับนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับผมด้วยความเคารพขอบพระคุณครับผมซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ เช่นเป็นกำลังใจให้คุณหนุ่มนะคะกลับมาติดตามอีกครั้งหลังช่วงก่อนเคยกด unfollow ไปตอนนี้ขอกลับมาเป็นแฟนคลับเหมือนเดิมนะคะส่งกำลังใจรัวๆฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอเป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มและน้องวีจินะคะสู้ๆนะคะพี่หนุ่มติดตามพี่หนุ่มมาตั้งแต่เหินฟ้าดีใจที่เห็นพี่หนุ่มกลับมายิ้มได้อีกครั้งนะคะยิ้มแบบมีความสุขจริงๆก่อนหน้านี้สีหน้าแววตาอมทุกข์ตลอดตอนนี้ถือว่าหมดเวรหมดกรรมกับคนนั้นแล้วนะคะต่อจากนี้ไปขอให้พี่หนุ่มมีงานเยอะๆสุขภาพแข็งแรงน้องวีจิเป็นที่รักของทุกๆคนที่พบเจอนะคะเพราะตอนนี้เราก็เข้ามาดูน้องทุกวันหลงรักสาวน้อยตาโตแก้มป่องนิสัยดีคนนี้ซะแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ